ทุกคนตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่ร้านที่เขาทำ packaging ทำแบรนด์สำหรับขายเครื่องประดับนะครับใครอยากมีแบรนด์เครื่องประดับเป็นของตัวเองนะครับต้องมาร้านนี้เลยเขาเนี่ยทำ packaging สำหรับแบรนด์เครื่องประดับโดยตรงอ่ะเข้ามาดูกันเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็มีแบรนด์คนไทยเนี่ยที่มาจ้างที่นี่เขาผลิตแบรนด์ packaging เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะดูอย่างอันนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่เป็น packaging ใส่ต่างหู packaging ใส่สร้อย packaging ใส่กำไลพวกนี้นะครับผมนอกจากนี้เขายังทำเป็นถุงเป็นแพ็กเกจเป็นกล่องอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเกิดอยาก up ราคานะครับให้ของดูพรีเมียมมากขึ้นเป็นแบบนี้ก็สามารถทำได้เอาไปทำคอนเทนต์นี่ดูหรูดูสวยเลยนะครับซึ่งบอกเลยนะครับตลาดที่อีอูที่โค้ชบียืนอยู่นี้นะครับเป็นแหล่งรวมขายเครื่องประดับเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณยังไม่มีไอเดียอะไรนะครับมาที่นี่ที่เดียวจบคุณได้แบรนด์เครื่องประดับไปได้เลยครับผมใครอยากมีแบรนด์เครื่องประดับเป็นของตัวเองนะครับแล้วจบได้ภายในทริปเดียวแบบนี้นะครับคุณต้องมาที่อีอูกับโค้ชบีเลยนะครับทริปโค้ชบีนะครับมีทั้งกวางโจวและเมืองอีอูนะครับผมทั้งกวางโจวและอีอูเนี่ยคุณสามารถมาได้ภายในทริปเดียวกันรอบเดียวกันเลยนะครับโค้ชบีจัดแบบนั้นแล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากมาเฉพาะกวางโจวหรือใครอยากมาเฉพาะอีอูโค้ชบีก็จัดแบบนั้นให้คุณได้นะครับผม
มาแล้วเราได้ความรู้มากเลย ที่เราได้เพิ่มเติมคือโอกาสและช่องทางดีๆ ที่เราจะออกไปทำมาหากินซึ่งได้จริง ๆ แล้วก็ชอบในการใส่ใจเขามากๆ เขาตั้งใจในการดูแลเรา และให้ข้อมูลผมด้วยความจริงใจ
พี่ไกด์ดีมากเลยค่ะ บริการ take care ดีมากเลยค่ะ ต่อรองเลือกสินค้าแล้วก็คือเราอยากไปไหนเขาก็พาไปอย่างนี้นะคะ มันจะมีบางที่นะคะ ที่เราได้สินค้าที่มันโดนมากจริง ๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริง ๆ ก็อยากจะมาทีมโค้ชบีค่ะ ทีมนี่บริการดีมากเลยนะคะ
ถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี3แบบแล้วนะครับผมคือ1มากวางโจวนะครับ2มาอีอูนะครับและ3ครับผมมาอีอูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปเดียวเลยครับผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad Facebook นะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์